สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันและชาวราศีกันค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนมกราคม 2566 ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ท่านใดทราบลัคนาดูตามลัคนาก่อนก็ได้ หรือขี้เกียจจะหาลัคนาก็ดูตามราศี แบ่งวันที่ตามแบบไทยนะคะ ราศีกันคือท่านที่เกิดระหว่าง 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคมค่ะ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวม อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ เนื่องจากแต่ละคนจะมีพื้นดวงที่เป็นดวงส่วนตัวของตัวเอง เหมือนกับลายมือของเราเนี่ยแหละ แต่การอ่านแบบนี้ชาวกันทั่วโลกเป็น 10 ล้านคน พลังงานมาปนกันนะคะ บางส่วนอาจจะเป็นของเรา บางส่วนอาจจะเป็นของกันท่านอื่นๆ ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงหรือฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ คลิปนี้ผู้อ่านจะดูการงานการเงินชีวิตทั่วไปรวมถึงเรื่องโชคลาภนะคะ ดูรวมกันไปเลย ส่วนความรักเนี่ยจะแยกคลิปให้อีกต่างหากนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆดูทั้งแบบ การทำนายจากไพ่ยิปซีแล้วก็การทำนายจากการโคจรของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะผู้อ่านยังไม่ได้ลงคลิปอะไรที่เป็นการทำนายจากดวงดาวนะ เพื่อนๆสามารถดูได้จากคลิปอื่นๆ กับอาจารย์ท่านหลายๆท่านใน YouTube ได้เลย แล้วก็เอามาประกอบกันดูหลายๆคลิปปนกันนะคะ แล้วก็เราจะได้คำแนะนำที่กว้างขึ้นที่เยอะขึ้น ที่ละเอียดขึ้นด้วย แต่ว่าก็ยังไม่เท่ากันในดวงส่วนตัวนะคะ มาดูว่าเดือนมกราคม 2566 การงานของชาวลัคนากันราศีกันจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ได้ไพ่ดีมากค่ะ The Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้เป็นไพ่กงล้อของโชคชะตานะคะ โชคชะตากำลังจะหมุนพาพัดชีวิตของคุณไปสู่อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นงานเข้ามาค่ะ คุณจะได้งานทำถ้าคนที่ตกงาน คนที่อยากจะไปสอบสมัครอะไรไปเลยนะคะ อย่าลังเลนะคะ คนที่มีงานทำอยู่แล้ว ถึงแม้ว่ามันจะวุ่นวายห้าไม้เท้ามา ถึงแม้ว่ามันจะมีความปวดหัว ความวุ่นวายอลหม่าน กับบุคคลต่างๆ กับบริบทขององค์กรของที่ทำงานใดๆก็ตาม แต่คุณก็จะยังมีโชคทางด้านการงานอยู่ดีนะคะ คุณจะมีโชคทางด้านการงาน เรื่องปวดหัว เรื่องหยุมหยิมวุ่นวายมันมีเป็นปกติ จากหน้าไพ่ตรงนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆนะคะ คุณจะสามารถจัดสรรปันส่วน สามารถแก้ไขสถานการณ์ แก้ไขปัญหาได้ แล้วก็คุณจะมีโชคทางด้านการงาน คุณจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ หน้าที่ใหม่ๆ ภาระรับผิดชอบใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นงานเดิมๆก็ได้ที่คุณจะได้ทำอีกครั้งหนึ่ง หรืออาจจะไม่ใช่งานเดิมเป็นงานใหม่ แต่มันก็อยู่ในเขตความสามารถที่คุณจะทำได้ แล้วคุณก็จะทำออกมาได้ดีด้วย จะมีโชคทางด้านการงานนะคะ คลิปนี้ผู้อ่านอาจจะไม่ได้นำไปตัดต่อนะคะ เนื่องจากว่าโทรศัพท์มันก็เหมือนคนนั่นแหละ <laughs> มันเก่ามันแก่มาก เอาไปใช้แอปตัดต่อไม่ได้นะคะ ประมวลผลไม่เสร็จนะคะ เด้งออกเด้งออกนะ มันรวนมากแล้วจริงๆ ก็เลยขออัดยาวไปเลยนะคะ อาจจะมีบางช่วงที่มันเสียเวลาในช่วงการสับไพ่ หรือการพูดผิด หรือการ ไอ การจาม การอะไร ตามนั้นแหละนะคะ อาจจะมีบ้างเนี่ยต้องขออภัยนะ ท่านที่ทำอาชีพอิสระเนี่ย ผู้อ่านมองว่าไปได้ดี ว้าว ไปได้ดีมาก พ่อค้าแม่ขายธุรกิจส่วนตัวนะคะ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจที่คุณจะต้องเดินทางบ่อยๆ เป็นพนักงานขาย เป็นเจ้าหน้าที่ที่จะต้องไปพบปะกับลูกค้านะคะ หรือธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจเกี่ยวกับ ของใช้เกี่ยวกับเด็ก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะขายดีนะคะ ท่านที่เป็นนายหน้าด้วยเช่นกัน ค้าขายที่ดินเจรจาซื้อมาขายไป ธุรกิจอสังหาต่างๆนานานะคะ ไปได้ดีมาก เวอร์วังอลังการมาก หน้าที่การงานของคุณอึดอัดบ้างช่างมัน ปวดหัวบ้างช่างมัน มีภาวะเครียด มีภาวะต้องจำยอมทำในบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกใจช่างมัน เพราะว่าคุณจะได้โชคใหญ่ จากการอดทนทำงานตรงนี้นะคะ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางทางไกลนะ เดินทางต่างประเทศก็ได้ด้วย เดินทางไกลหรือถ้าไม่ใช่ทางไกลคุณก็ไม่ได้อยู่กับที่หรอก เดือนมกราคมนี้คุณจะเดินทางบ่อยมาก ไปนู่นไปนั่นไปนี่ตลอด ไปก็ช่างมันเถอะเนาะ เหนื่อยหน่อยก็อดทน คือมันผลตอบแทนดีอะนะคะ ข้าราชการค่ะ ข้าราชการอาจจะอึดอัดนิดนึงนะคะ สำหรับชาว ลัคนาราศีกันย์ คนที่เป็นข้าราชการนะคะ กฎระเบียบข้อบังคับอะไรต่างๆ อาจจะทำให้คุณอึดอัดกับการทำงานนะคะ หรือบางทีเจอ เจ้านายเข้มงวด อะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนกำลังรอ คำตอบอะไรบางอย่าง รอโปรเจกต์ รอโครงการว่าจะผ่านไหมนู่นนี่ไหม บางทีมันยังเงียบอยู่นะคะ รอให้ผู้ใหญ่อนุมัติอะไรอย่างเงี้ย รอก่อนนิดนึงนะคะ สำหรับข้าราชการนะคะ เบื่อเบื่อเซ็งๆเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นสายอิสระนะโอเคเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการเงินบ้าง ผู้อ่านมองว่างานข้าราชการระยะนี้มันดู คุณอาจจะรู้สึกว่ามันจำเจนะคะ มันไม่มีอะไรแปลกใหม่ คุณต้องการความท้าทายใหม่ๆ คุณต้องการทำงานในรูปแบบที่มันตื่นเต้นกว่านี้หน่อย อันนี้มันเบื่อเดิมๆแล้วอะไรเงี้ย แต่มันตรงข้ามกับสายอิสระนะ สายอิสระเขาค่อนข้างโลดแล่นนะในช่วงมกราคมนี้นะคะ การเงินของชาวลัคนากันราศีกันเป็นอย่างไรบ้างคะ ว้าว คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน จากต่างแดน รับเงินจาก รับทรัพย์แน่ๆเลย มีเกณฑ์รับเงิน มีเกณฑ์รับทรัพย์ มีเกณฑ์รับโชคลาภจากสวรรค์ เป็นทั้งโชคลาภที่ได้เป็นลาภลอย แล้วก็เป็นทั้งโชคลาภที่ได้จากความมานะพยายาม จากสิ่งที่คุณสะสมมาทั้งหมด จากการทำงานต่างๆนานานะคะ มีเกณฑ์ได้เงินจากทางไกลจากแดนไกล คุณอาจจะได้รับการโอนเงินจากใครสักคนหนึ่ง ที่อยู่ คนละประเทศกับคุณ หรือสถาบันการเงินต่างประเทศก็ได้ อาจจะเป็นธนาคารของต่างประเทศที่ตั้งอยู่ในไทยก็ได้ คุณจะได้เงินจากสิ่งเหล่านี้ ไม่รู้ว่ามาได้ยังไงนะ แต่มันมานะคะ นั่นไง มาจากคนรักก็ได้ คนที่มีแฟนอยู่ต่างชาติ คนที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติอยู่ต่างประเทศ เขาจะโอนเงินมาให้คุณนะคะ สายฝอนะคะ สายฝอมีสิทธิ์ได้ตังค์สูงมาก การเงินดีอ่ะ การเงินดี คุณมีเงินไปกินเลี้ยง มีเงินไปหาเพื่อนๆ มีเงินไปปาร์ตี้เข้าผับ มีเงินไปทานข้าวนอกบ้าน อะไรอย่างเงี้ย มีเงินซื้อเสื้อผ้า มีเงินช็อป มีเงินจ่าย มีเงินใช้ การเงินดีมาก คุณสรุปคือคุณมีโชคทางด้านการเงิน โชคลาภทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะมาจากสวรรค์หรือมาจากมนุษย์ก็ตาม คุณจะได้รับเงินนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้ เงินจากคนรักก็ได้ เงินจากเพื่อน เงินจากสถาบันการเงิน เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ว้าว เงินจากหน้าที่การงาน ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ เงินจากการมานะพยายามในการทำงานนะคะ เงินจากแดนไกลอ่ะ หรือเงินเวนคืนอะไรสักอย่าง นะคะ ได้โชคลาภ ได้สิ่งของมีค่า เครื่องประดับเพชรพลอย สร้อยแหวนเงินทอง ได้ gift voucher ได้ ได้คูปอง <laughs> ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณมีเงินหมุนเงินใช้จ่ายนะ การเงินดีมากๆเลยสำหรับชาวลัคนากันราศีกันนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ข้าราชการก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินนะ คุณเป็นคนมีเงินนะ เพียงแต่ว่า ลักษณะการงานของคุณมันแค่อาจจะจำเจ คุณอาจจะอยากที่จะมีความท้าทายใหม่ๆ อะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ แต่การเงินไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพไหน การเงินดีทุกอาชีพเลยนะคะ ระวังทำเงินหาย ได้มาแล้วเก็บให้ดีๆ อย่าเผลอเรอ อย่ามัวแต่เมานะคะ อย่ามัวแต่เมาจนลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะหาตังค์ไม่เจอซ่อนตังค์ตัวเอง หรือบางคนซ่อนตังค์คนรักหรือเปล่า <laughs> มีไพ่แอบซ่อนตังค์กันนะเนี่ย สำหรับคู่รักนะคะ แอบซ่อนตังค์ภรรยาเบาๆนะ หรือภรรยาอาจจะแอบช็อปโดยที่ไม่บอกคุณสามีก็ได้ กะว่าไม่บอกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ได้โชคการเงินจากทางไกลอ่ะ โดดเด่นมากเลยสำหรับชาวลัคนากันราศีกันในช่วงมกราคมนี้นะคะ โว้ว เป็นพลังงานที่ดีนะทางด้านการเงินนะคะ คราวนี้เรามาดูเรื่องทั่วไปที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะสำหรับชาวลัคนากันราศีกันไพ่อยากบอกอะไรคุณคะเรื่องทั่วๆไปมีคำแนะนำ มีคำเตือนอะไรหรือเปล่า ไพ่สี่เหรียญ ประหยัดด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเงินดีแล้วใช้จ่ายแบบอำเภอใจนะ ต้องรู้จักประหยัดด้วยนะคะ อ่าฮะ โอเค ไพ่ดีอะ รวมๆแล้วไพ่ดี ถ้าไม่ประหยัดเดี๋ยวจะเครียดนะคะ บางท่านเนี่ย มันมีไพ่หมกเม็ดกับคู่จริงๆนะ จริงๆแล้วอะ คือคนที่มีคู่แล้วเนี่ย อาจจะมีการซ่อนตังกันใช้เบาๆนะคะ สามีซ่อนตังไม่ให้ภรรยารู้ หรือภรรยาแอบช็อปไม่ให้สามีรู้ ไม่บอกดีกว่าบอกกันเดี๋ยวบ่นขี้เกียจฟัง อะไรประมาณนี้ บางท่านบางคู่อาจ คนที่โสดก็ตามนะคะ บางท่านมีภาวะความเครียดเรื่องเงินอยู่เบาๆ แต่คุณอย่าเพิ่งเครียดนะคะ ช่วงมกราคมโชคลาภทางด้านการเงินคุณจะมาละนะ บางคนเครียดเรื่องเงินว่าจะหาที่ไหนมาใช้จ่ายดีนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย เดี๋ยวการเงินก็จะมาแล้วใจเย็นๆนะคะ โอ้ ไพ่ใบเดิมค่ะ คุณเครียดคุณอึดอัดกับอะไรบางอย่าง คุณเครียดคุณอึดอัดกับอะไรบางอย่าง บางสถานการณ์ที่บีบบังคับคุณ ที่ทำให้คุณรู้สึกกดดัน ที่ทำให้คุณรู้สึกถูกบีบรัดบีบคั้น หรือคุณอาจจะโดน เจ้าหนี้ทวงหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้คุณอึดอัด ทำให้คุณเครียดนอนไม่หลับ แต่ช่วงมกราคมเนี้ย ปัญหามันจะคลี่คลาย คุณจะเจอทางออก คุณจะเจอทางแก้ คุณจะเจออะไรก็ไม่รู้แหละ จะเข้ามาช่วยคุณเป็นพลังงานดีๆ ที่จะเข้ามาช่วยคุณแก้ปัญหาเครียดๆเหล่านั้นออกไปนะคะ แค่คุณอย่าเพิ่งท้อไปกลางคันซะก่อนนะ เห็นไหมว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันจะโฟลว์ มันจะลื่นไหล มันจะสบายใจมากขึ้น คุณต้องรอเวลานะคะ คุณต้องรอเวลารอจังหวะ เดี๋ยวคุณจะสามารถพิชิตปัญหาได้ทุกอย่างเลย ราชาดาบมาแบบนี้ไม่ต้องห่วง ต่อให้มันยุ่งยากชีวิต ยุ่งยากหัวใจ ยุ่งยากเส้นประสาทแค่ไหน คุณก็จะสามารถแก้ไขจัดการได้ คุณจะมีผู้ช่วยที่ดี คุณมีคนที่คอยรัก คอยสนับสนุน คอยช่วยเหลือคุณ โดยเฉพาะคนรักนะคะ ถึงจะซ่อนตังกันใช้บ้างก็เถอะนะ แต่คุณก็รักกันดี <laughs> แล้วก็ช่วยเหลือกันได้เป็นอย่างดี โชคลาภมีไหมคะ แล้วจะมาจากไหน หรือมีอะไรที่เป็นสื่อนำโชคได้บ้างไหม ชาวกันลัคนากัน Tower 8ถ้วย เดี๋ยวก่อนนะ Chariot ไพ่ต่างชาติ เดินทางไกล เด็กดาบ เด็กส่อง ถ้าเป็น คือถ้าจะเอาโชคลาภเด่นๆ เป็นลาภลอยหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ คุณจะมีโชคลาภแน่ๆแหละ แต่มันจะมาจากสถาบัน มาจากบุคคล มาจากเทวดาบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าจะไปหวังพึ่งเกี่ยวกับโชคลาภ เกี่ยวกับดวงอย่างเดียวเลยเนี่ย อย่าหวังแบบนั้น 100% แต่มันจะมีความหวังได้จากสถาบันการเงิน จากแฟนของคุณที่เป็นชาวต่างชาติที่คุณคบ คนแดนไกลอาจจะโอนมาให้หรืออะไรทำนองนี้นะคะ มันจะมีเงินเข้ามา มีโชคลาภบางอย่างอะแต่โชคลาภมันไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงดวงอย่างเดียว มันเป็นโชคลาภมาจากงาน มาจากการค้าขายได้กำไร มาจากโลกออนไลน์ที่คุณทำ คุณมีแอป คุณมีช่องสื่อมีเดียอะไรของคุณที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภ แต่ถ้าโชคลาภจากการเสี่ยงดวงมันจะมาแบบเล็กๆเบาๆ อาจจะยังไม่เด่นขนาด เต็มที่นะคะ แต่โชคการเงินมีแน่นอน แต่มันจะมาจาก ทางอื่นๆ มาจากการเก็บออม มาจากเงินเวนคืน มาจากเงินที่คนอื่นโอนให้ มาจากเงินที่ได้จากการค้าขายได้กำไร มาจากแอปพลิเคชันที่คุณใช้แล้วมันสามารถสร้างเม็ดเงินได้ มาจากการโฆษณาประชาสัมพันธ์ อะไรทำนองนี้ค่ะ มันจะเด่นไปทางนั้น ไพ่ครอบครัว ก็ได้ใบเดิมเห็นไหมได้ใบเดิมอีกแล้ว สองสำรับก็ยังอุตส่าห์จับได้อันเดิมนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้าเป็นไพ่ของความกังวล การหาทางออก คือทางออกมีนะ แต่ยังไม่มั่นใจที่จะเดิน ไม่มั่นใจที่ จะลุยที่จะทำอะไรเงี้ย คุณมีภาวะความกังวลอยู่เบาๆ ผู้อ่านมองว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับเก้าดาบตรงนี้ที่ทำให้คุณเครียดนะคะเก้าดาบตรงนี้ที่ทำให้คุณภาวะความเครียดกังวลใจนอนไม่หลับ ไม่สบายใจอยู่ในเรื่องบางอย่าง รู้สึกอึดอัดใจอยู่กับบางอย่างนะคะ ณ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบนั้น แต่ผู้อ่านอยากจะบอกว่าช่วงมกราคมเนี่ย มันจะมีบรรยากาศดีๆเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีโชคลาภบางประการเกิดขึ้นกับคุณนะ หลังจากที่คุณผ่านภาวะเครียดไปแล้ว มันจะรู้สึกปลดปล่อยมากขึ้น อะไรบางอย่างจะถูก เป็นปมเล็กๆ มันจะถูกแก้คลายออก มันไม่ได้แน่นเหมือนเดิม มันจะหลวมๆออกไปนะคะ คุณจะมีโชคบางอย่างเข้ามาช่วยชีวิตของคุณ มาจากคนรักโดยเฉพาะใครที่มีแฟนเป็นชาวต่างชาติอ่ะ คุณมีเกณฑ์จะได้เงินจากเขาสูงมากนะคะ ถ้าใครไม่ได้มีพลังงานแบบนั้นก็จะมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์เช่นเดียวกัน แต่คนที่โดดเด่น แต่มันจะโดดเด่นมากสำหรับคนที่เป็นสายฝออะไรทำนองเนี้ยนะคะ กันค่ะ ลัคนากันราศีกันนะ ได้ไพ่ใบเดิม พลังงานของจักรวาลบอกคุณว่าคุณอย่ากลัว คุณอย่าท้อ คุณอย่าเครียดจนเกินไป อย่ากังวลจนเกินไป อย่าคิดมาก เดี๋ยวไมเกรนขึ้นนะ นอนไม่หลับนะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆ มันรอคุณอยู่ คุณกำลังจะได้รับโชคลาภบางอย่างจริงๆด้วยแหละ นะ ไพ่ The Sun ออกมา ไพ่ The Wheel ออกมา ผู้อ่านรู้สึกเหมือนกับไพ่ The Sun ออกมา2ครั้งเลยนะคะ เดี๋ยวนั่นไงจริงๆด้วยเนี่ย พลังงานมันตอกย้ำอะมันเน้นย้ำว่า มันเป็นแบบนี้จริงๆสิ่งดีๆโชคลาภความรุ่งเรืองความสำเร็จบางอย่างรอคุณอยู่ในระยะเวลามกราคมที่จะมาถึงเนี่ยแหละหรืออาจจะบวกลบไม่เกิน3เดือนเนี้ยนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ คุณอาจจะได้เดินทางต่างประเทศในบางคนแล้วก็รับทรัพย์ก้อนโต คุณอย่าเพิ่งท้อคุณอย่าเพิ่งเครียดกับ คือเครียดได้แหละแต่อย่าเพิ่งหมดหวังกับชีวิตเพราะว่าโชคลาภใหญ่กำลังรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ สำหรับชาวลัคนากันราศีกัน ดูเรื่องสุขภาพหน่อย คุณมีเดทคุณมี Tower นะคุณมีแบบนี้ก็ต้องระวังสุขภาพนะคะปัญหาโรคหัวใจโรคความดันโรคเครียดไมเกรนนอนไม่หลับโรคเกี่ยวกับสายตา ระมัดระวังเวลาขับยวดยานพาหนะด้วยนะคะอย่าขับรถเร็วช่วงนี้แล้วก็ระวังของแหลมของมีคม แล้วก็บริเวณที่เป็นบริเวณก่อสร้างก็อย่าไปเฉียดใกล้นะคะเหยียบตะปงเหยียบตะปูเหยียบแก้วนู่นนั่นนี่หรือว่าซากปรักหักพังอะไรอาจจะทำให้คุณ มีแผลมีบาดเจ็บได้สะเก็ดของร้อนน้ำมันกระเด็นน้ำร้อนลวก อะไรระมัดระวังทำนองนี้นะคะ โรคเกี่ยวกับลำไส้ด้วยนะคะโรคเกี่ยวกับ คนแก่ทั้งหลายโรคเกี่ยวกับผู้สูงอายุทั้งหลายเช่น ซึมเศร้าเครียดคิดมาก รู้สึกเคว้งรู้สึกเหงาโดยไม่มีสาเหตุแล้วก็ สายตาฝ้าฟางหูเฝื่อนหูแว่วนอนไม่พอ เขาเรียกอะไรวิงเวียนนะคะบ้านหมุน น้ำในหูไม่เท่ากัน โรคลำไส้ ริดสีดวงนะคะ ระบบย่อยอาหารรวมไปถึงเจ็บช่วง ท่อนล่างลงไปตั้งแต่สะโพกสะบักสะโพกลงไปหาข้อเท้า ลงไปที่ฝ่าเท้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ระมัดระวังอาการเหล่านี้กันละกันนะคะ ทำบุญยังไงดีเอ่ยเสริมดวงเสริมโชคลาภหน่อยค่ะชาวลัคนากันราศีกัน ได้ราชาไม้ <laughs> ได้แล้วได้อีกนะราชาไม้ราชินีไม้ ทำงานหนักนะคะมุ่งเน้นเรื่องงานคิดเรื่องงานนะคะ ทำใจให้สบายๆนะคะอย่าเครียด ทำบุญอะไรก็ได้ทำไปเลยไพ่ไม่ได้เจาะจง สำหรับชาวลัคนากันราศีกันคุณอยากจะทำบุญอะไรที่ทำให้คุณสบายใจทำบุญทำทานทำได้หมดทุกเพศทุกวัยทุกศาสนาทุกแง่ทุกประเด็น บุญทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ทำบุญเกี่ยวกับคนทำบุญเกี่ยวกับคนแก่ทำบุญเกี่ยวกับเด็กทำบุญเกี่ยวกับ โรงเรียนโรงพยาบาลสถานสงเคราะห์ต่างๆนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิวิปัสสนาไหว้พระ ได้หมดเลยไม่มีจำกัดสำหรับชาวกันช่วงนี้ ทำบุญออนไลน์ยังได้เลยอะนะคะทำบุญออนไลน์ยังได้เลย อยู่ที่จิตศรัทธาของคุณอยู่ที่ความตั้งมั่นของคุณนะ นะคะทำได้หมดเลยค่ะ เนี่ยทำแล้วจะสบายใจจะช่วยขจัดปัญหาต่างๆได้ ปัญหาที่มันคลุมเครือที่คุณเป็นก้าวไม้ก้าวดาบก้าวไม้เท้าที่คุณแบบอึดอัดที่คุณแบบเหมือนกับกำลังเครียดกังวลแล้วแบบหาทางออก ยังไม่มั่นใจในทางที่จะแก้ในทางที่จะเดินน่ะทำบุญเสริมดวงไปแล้วมันจะคลี่คลาย มันจะชัดเจนขึ้นจะสบายใจมากขึ้นนะคะทำ อุทิศกรวดน้ำให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนก็ได้ ปู่ย่าตายายทำบุญ อะไรก็ได้ได้หมดเลยนะ ตรงนี้ไม่มีจำกัดเลย อาจจะมีเสียงพลุเสียงอะไรนะคะ เพราะตอนนี้เขาดาวกันนะคะ ตอนนี้มันเที่ยงคืนเนอะ ก็โอเค สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนากันราศีกันด้วยนะคะ ขออนุญาตดูหน้าต่างนิดนึง เขาจุดพลุสวยงามทีเดียว ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองดวงพลังงานดีๆให้กับชาวกันนะคะ <laughs> โอเค ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเครียดนะ เดี๋ยวชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ไม่เป็นกดไลค์ก็ได้ไม่ไลค์ก็ได้แชร์ก็ได้ไม่แชร์ก็ได้ ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ขอแค่เพื่อนๆเข้ามาฟังก็ถือว่าเป็นขอบคุณมากๆแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็สุขสมหวังปรารถนาทุกประการที่เพื่อนๆปรารถนานะ อย่าลืมทำบุญตามที่บอกนะคะ และชีวิตคุณจะดีขึ้น แล้วก็คลิปความรักจะมีแยกให้อีกต่างหากนะคะ รอติดตามกันได้ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ มีความสุขทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ชาวกันด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปีเลย สวัสดีค่ะ